ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับ ก็จะมารีวิวให้ชมกันนะอยากจะดูคันไหนรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็จะไปหามาให้ชมกันนะ อยู่ข้างหลังผมนะเป็น nissan big-m ฝาแดงนะครับคันนี้เป็นกระบะหัวเดี่ยวราคาถูกมาให้ชมกันนะก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้ง กดติดตามไว้ก็ยังดีนะเวลาที่มีรถเข้ามาใหม่แบบนี้จะได้ทันนะครับนะจะได้ไม่เสียเปรียบเนาะเข้ามาปุ๊บจะได้เห็นเลยนะครับนี่นะมาเพื่อไม่เสียเวลาพาไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าเนาะไปกันแบบด่วนๆครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบินรถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลยก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเองช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา 18:30 น.เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
มาดูใกล้ๆกันดีกว่ารถคันนี้ เป็นรถ nissan big-m ฝาแดงนะครับก็เป็นรถกระบะหัวเดี่ยวนะครับตอนนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ ป้ายทะเบียนก็บง8750จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ8750จังหวัดเพชรบูรณ์นะ สีกระโปรงไม่ค่อยสวยแต่ว่าบางๆได้บางนะครับภาษีนะครับก็12 ธันวาคม 2566นะครับภาษีนะภาษี256เล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะก็ โอนลอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูก่อนว่ารถคันนี้รถปีไหนนะก็วันจดทะเบียนนะครับวันที่5 มกราคม 2538รถ38นะ เชื้อเพลิงก็ดีเซลนะครับดีเซลนะครับเครื่อง 2005 นะครับสีเทาสีตรงเล่มนะครับ เป็นรุ่นปี 1995 นะ โอเค มา เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันสักหน่อยนะครับ แต่สีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าได้บางอ่ะ บางนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคา ครับตามสเต็ปเหมือนเดิมนะครับ หรืออยากจะดูรถรุ่นไหนราคาประมาณเท่าไหร่สามารถคอมเมนต์มาได้นะ กระจกดีครับ อ๋อคันนี้มี เอโร่ด้วยนะครับนี่นะกระบะ เดี๋ยว ตามสเต็ปนะครับขอดูเช็ดสีหน่อย มียางอะไหล่ด้วยนะครับหนึ่งเส้นนะ อ๋อแต่สีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สีนี่ก็คือจะชี้ให้เห็นเนี่ยครับ ไม่มีเป็นแบบหมกเม็ดนะครับ ตามสไตล์ช่องช่างบินรถมือสองอยู่แล้วนะครับ คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะอยากจะดูมุมไหน เป็นพิเศษครับจัดให้ ภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขอแอบดูภายในสักหน่อย เป็นนั่นฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งข้างนะครับ กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานได้นะ ขึ้นลงได้ไม่มีปัญหานะครับ โอ้จอเหลี่ยม นะครับจอเหลี่ยมนะคันนี้ แต่เบาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเบาะนะอาจจะมีร่องรอย ตามอายุการใช้งานนะครับ เบาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตามความเป็นจริงเลยครับ เดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยนะครับ นี่ก็มียามีเครื่องมือครับ เครื่องมีอยู่ มา เดี๋ยวไปทดลอง ฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับฝั่งคนขับนะครับก็ เปิดประตูมาก็กระจกมือหมุน ขอเช็คหน่อยนะครับว่าใช้งานได้ ขึ้นลงได้ครับ จอเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวขอดูเลขไมล์หน่อยครับเลขไมล์ที่ 461,207 นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเทส ดูกุญแจหน่อยนะครับ ลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะ โอ้ติดเลยเหรอ ติดง่ายติดง่าย โอเคงั้นเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ก็ไม้กับวัดรอบนี้ไม่ขึ้นนะ แต่ว่าอัตราการเร่งดีนะครับ อัตราการเร่งดี นะครับ ก็วิ่งไม่มีสะดุดนะคันนี้ เดี๋ยวไปจอดที่ประจำนะ ก็เดี๋ยวถ่าย รีวิวเครื่องยนต์สักหน่อย ไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครสนใจนะก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับก็เดี๋ยวผมนะครับจะไปลองอ่านคอมเมนต์ดูนะอยากอยู่คันไหนต่อจากคันนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ และผมก็จะไปหามารีวิวเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ